ลองหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ใส่ซอง20 บาท ไม่เป็นไรจ่าย20 บาทก็20 บาทเลย จะมารีบขุดรีบขุดเดี๋ยวก็ตังค์หมด เออจะบวชปีหน้าจะมาอะไรเนี่ย
ว่าเผ็ด มันถูกยังไง แต่ก็ใช้เยี่ยมนะขี้เกียจ
ไปบอกตาเลยนะ
นะ
ซื้ออะไรออกอะไรตา
นะ เขาก็จะช่วยออก
บอกอะไรต้องเตรียมเลยนะ
เขาก็จะช่วยออก
ออก
ยายไหมคนนึง
ออกแก
เรื่องกรอบแกมันกรอบ
แห่
เออ
ผมมันปลาเลยมันกลาง กลาง มัน
ผัดแกงไก่ก็ไม่ใส่หน่อไม้โอ้ยตาย อร่อย
อย่าไปใส่กับที่นั่นเลย ที่ผาคอนไม้เห็นไหมเค็มปริดปิดปีนะ
เออ เค็ม เออเฮ้ยมันไม่หลงก่อนนะป่าต้องเอาเขาแกงหน่อไม้แกงไก่มันต้องหน่อไม้เปรี้ยวจะอร่อยอ่ะ
ข้าวแกง
เปรี้ยวก็ไม่
ข้าวแกงนะ
แล้วอิ่ม เอาไก่มันไปกินที่หลง
พอเป็นป่าเลย
กินไก่ ให้ตาคิด
ปลามันมีกลางอยู่ กลาง บอกวันนี้ก็ต้ม ปลานี้สวย มันไม่มีกลาง มันมีผักแค่ กระเฉดนะ
อิ่มเลย
โอ้ยจะได้อิ่มเนี่ยแล้วไม่หมดเลย
โอ้ยแกต้องกินที่หลงล้วงแข่งที่หลงแก ลูกที่หลง เดี๋ยวกินแข่งกินลูกที่หลงไม่หลง
กินแข่งทำไม
เดี๋ยวอิ่มแล้วถึงไม่เอาอะไรอิ่มแล้ว
เรื่องมากนะไม่กินกระดูกจะด้วยนะไอ้แฮทนะ
ไม่กินแล้วรู้ ปลามันไม่กินก้างเลย นั่นแม่ขยำไม่บอกไปโดนเกินเลยนะดีไม่เหยียบเป็นงามงาม มันสงสัยไม่เคยติดคอไม่เข็ดแล้วเนี่ย
เออบ้า เมื่อกี้ดูนะมันกูจะกระดูกจากนี้อยากไปฉีดยาจะแย่เลย มันจะใจกูเลย บ้ามันได้ปากนี้อะ
เออ อืม
เข็ดไปแล้วแม่แล้ว
คือซามูไรไม่อร่อย
ป่ามันไม่มีกลาง
กินทุกอย่าง
นะ
ไม่อร่อย
ท่อนไม่มีกลางเลย กินเล่นไปแล้วบางที มันมีกลางอยู่แล้ว
ปู่บอกไม่ถูกปาก
ไปกินยา
มะพร้าวเขาต้นนี้ยังมีลูกเลย
เขาน้ำหอมมันไม่ไหว แต่มันก็ดกไม่ดกกัน
เดี๋ยวนี้เขามีน้ำหล่อเลี้ยง
อยู่กับน้ำ อยู่กับน้ำมันก็มีดก อยู่กับรถฝางไม่ดก
แต่ว่าไม่มีก้างมีเด้อดูว่าปู่นะ
ไม่มีแล้ว
มันมีอยู่ตาม
กูไม่กินเลย กินไก่
บอกแล้วไก่ร้านนี้อร่อย
เราไปวางอ่ะ นะคุณแมนได้ต่างบ้าง
ว่าไง เขาคงไปจัดการเขาแหละ
นะ
เมียที่สาม
พ่อของเรา เนี่ย
ไม่ค่อยถูกกับพ่อ
ว่าพอผัวเมา
แต่ก็มีแล้วก็ไม่ใช่แต่ก็มีเนี่ย
เมาก็ปล่อยเขาไปเลยสักความสุขเขาก็จะเขาก็ตาม
เราก็อยู่ที่มึงแล้วบ่นไม่เคยสนเลยนะ
ใครเอาเลขไหม
ปล่อยโซ่ยังโอ้พอแล้ว ที่ไหน ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ยังไม่รับก็ยังไม่รับ
มี2 3 4ไหมครับ
3 4ไม่มีเลย
71มีไหม
มี
เอา71ใบหนึ่ง <laughs>
ร้อย